ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะมาลองทำกาแฟน้ำส้มที่เขาฮิตๆกันในตอนนี้ มาดูกันว่าจะรอดหรือร่วง อันดับแรกใส่กาแฟยี่ห้ออะไรก็ได้ลงไป 2 ช้อน จากนั้นชงด้วยน้ำร้อน จากนั้นก็ใส่น้ำผึ้งลงไปประมาณ 1 ช้อนชา เราก็ตามด้วยน้ำส้มเทลงไปเลยจ้า จริงๆใช้น้ำส้มยี่ห้อไหนก็ได้นะ แต่เราเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่ามันมีความหวานแล้วก็ความหอมกำลังดีเลย แอบชิมน้ำส้มไปนิดนึง จากนั้นก็ค่อยๆเทกาแฟลงทีละช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ ค่อยๆเท อ้าย หก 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 หกอีกแล้ว เออ ทำไงดี เทลง พังจ้า ไว้รอบหน้าแก้ตัวใหม่ละกัน แต่ตอนนี้ขอชิมก่อนละกันนะ เฮ้ยทุกคน แต่รสชาติมันได้อยู่นะ ลองไปทำตามกันดูละกัน